Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What?
ตัวแรกเข้าตัวแรกว่ะ พอเสื้อดำเหมือนเขาไหม นั่งเลยนั่งแล้วเหรอ ดื่มน้ำก่อน นั่งไม่ได้
หมายเลข6ปกป้องโอดคำหมายเลข7ปฏิภาณสุจิงตาหมายเลข8ภาสพงษ์เสโม หมายเลข9ณัฐกิจพาพันธ์หมายเลข10ภูบดีน้อยวงหมายเลข11พีรพลไหวพินิจผู้จัดการทีมท่านผอ.ทองคำกันทคำนะครับผู้ฝึกสอนอาจารย์คมสันกาบอทองนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์ณัฐพงษ์นินคำครับ อันนี้ก็
เกี่ยวไปข้างได้ สาวกัน
เอาละครับแม่ปิงได้บุกก่อนแล้วครับไม่กลัวศักดิ์ศรีแชมป์เก่า ประกอบไปด้วย เด็กชายณัฐวุฒิสิงห์แก้วโอ้โหเดี๋ยวก็ดูจังหวะนี้ครับลุยมาแล้วลุยมาแล้วทีมประกอบวงกะเหรี่ยงพัฒพลมอชลาทิติพลน้อยใหญ่ลุงกวินปู่ช้อย วงสะพานปัญญาสักกรินขันติโสพลกิจอนุวุฒิทองเขียวรัฐการเป้าจินดากิติภูมิใจขาวสรนันท์ตุลล่าวรวัฒน์สิริโชควนาสกุลผู้จัดการทีมได้แก่ผอ.ศิราพรสุวรรณะผู้ฝึกสอนว่าที่ร้อยตรีเมกินมั่นชูขวัญสิริและผู้ช่วยผู้สอนคือ อาจารย์วรพันธ์กันธนาวินนท์นะครับโอ้โห ชื่อก็เยอะแยะมากมาย ดู5ตัวจริงของแต่ละทีมครับ แม่ปิงครับแม่ปิงตอนเช้าแพ้มานะครับยังไม่มีแต้มลูกนี้ขู่เก่งหน้าประตูสิริอัมพรว่ายังไงโอ้โหแก้สถานการณ์ออกมาได้แก้สถานการณ์ออกมาได้หมายเลข11หมายเลข11ไปแล้วโอ้โหพีรพลโอ้ด้วย
เรียบร้อยไปเกิดว่ายังไปพิจารณาเอาคนเดียว มา เอาใจหมออนามัยสักบทเพลงหนึ่ง ฟังเพลงนี้ครับอายังก็กู
เปิดมาหมายเลข7หมายเลข7ปฏิภาณสุจิงตาส่งมาลูกนี้หมายเลข11มืดโอ้โหเป็นการประสานงานของภูบดีน้อยวงกับพรบ้างแล้วครับหมายเลข11ภูบดีหมายเลข10โอ้โหล้มลุกคุกคานไปหมายเลข11แหม
เป็นหวัดก็กูเนี่ย เป็นไข้ก็กูเนี่ย ปวดหัวก็กูเนี่ย ปวดขาก็กูเนี่ย ปวดเข่าก็กูเนี่ย
หลุดมาหลุดมาลูกนี้หมายเลขอะไรเอ่ยแย่งกันอยู่หมายเลข11หมายเลข11พีรพล หมายเลข10ครับที่ประกรณ์วงกระเรียงไปแล้วครับวงกระเรียงครับแม่ปิงแม่ปิง แม่ปิงล็อกโอ้โหโดนลุมสองครับโอ้โหระวังนะครับเลขหมายเลข7จะล้มทับนะครับ
ทำงานความสุขสำราญ
หลุดมาแล้วผู้บดี1-1หลุดไปไหมโล หมายเลข3ยังนิ่งครับทิติพล
ได้ดี
หมายเลข 9 ณัฐกิจพาพันธ์วันนี้คุณพ่อก็มาเชียร์ด้วยนะครับ
หากก่อนนี้ ก็เรียกประชุม
หลุดไปหมายเลข9ณัฐกิจ
งานนั้นเอารีบส่งด่วนไม่เคยได้ดีเมื่อชาติก่อนนี้
หมายเลข11ธีรพลผ่านมาโอ้โหหมายเลข7ปฏิภาณสุจิงตาไม่เตะไปเองออกไปเองครับ
รายงาน
วันนี้ได้รับอนุเคราะห์จากอาจารย์thongdee noiwong มาบันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ
คุณยากูไม่มาทำอะไร
ออกอากาศทางช่องอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
บอลมี2ลูก
วิชาการก็กูเนี่ยไปประชุมก็กูเนี่ยมาสายก็กู
เปิดมา
อยู่เวรก็กู
นี่ปฏิภาณส่งมาให้กับหมายเลข9ไปแล้วณัฐกิจล็อก ไม่พ้น ได้เตะคิกอินเข้ามาให้กับภูบดีน้อยวงอ้าวโดนแย่งไปได้รัฐการมาที่รุ่งระวินจะไปเองรุ่งระวินจะไปเองให้กับทีปกรรุ่งระวินเอาละครับ รัฐการจะขึ้นมาช่วย เตะขึ้นมาติดแม่ปิงอ้าวลูกนี้เสียนะครับเสียเลยเพราะว่าวางไม่ตรงเส้นนะครับ รัฐการเป้าจินดาเปิดมาติดที่ณัฐกิจลงมาพอดีภูบดีให้กับพีรพลแหมมันไม่ทันครับ
การอิด
สองกองหน้า
ไปก็ขอได้หันสักครั้ง หนาวไปละ มึงอย่าไปอ้างนะไอ้เลียนแบบมึง
ภูบดีน้อยวงครับก็ เป็นตัวเชื่อมเกมนะครับจะไปเองหรือเปล่าหลบไปหรือเปล่าไม่ผ่านปฏิภาณนี่ฮะต้องเตะออกไปครับณัฐกิจเข้าซองผู้สาประตูวางขึ้นมา โอ้โห วันนี้คุณพ่อมาถ่ายวิดีโอให้เลยนะครับภูบดีหมายเลข 10
มีของอยู่ตั้งหลังมีมือเบสห้า
เปิดมาคู่กิกหน้าประตูแม่ปิงว่ายังไงโอ้โหปกป้อง โอ้โหปกป้องได้ง้างแต่ละทีให้ระวังนะครับ หมายเลข5ยังได้อยู่หมายเลข5ลงไปใหม่เช่นกันกับปกป้องยิงแล้ว
เข้ามาอยู่
หมายเลข9กับหมายเลข6โอเคครับหุ่นสูสีครับ
ความจริงได้อย่างใด
รัฐการนี่เมื่อเช้าตัวใหญ่มากแต่ตอนนี้ดูเล็กไปเลยเมื่อเทียบกับปกป้องนะครับ
ไปกันใหญ่
อันนี้ก็เล่นกันสนุกสนานนะครับภาษาเด็กๆครับ
บทเตียงอายอย่างใดต้องลอง
เอาว่ายังไงยิงแล้วเซฟไปได้โดยณัฐวุฒิสิงห์แก้ว
ลอง
มงเสยออกไปครับแหม่ปฏิภาณไหวพินิจเอาลูกมาตั้งไว้แล้วส่งให้ปฏิภาณธีรพลได้บอลธีรพลเอาออกไปเองแล้วครับตรงนี้สิริอัมพร แม่ปิงจะได้โต้บ้างครับแม่ปิงส่งมาไม่ถึงทีปกรกับปฏิภาณนี่คนละไซส์ครับ เปิดไป โอ้โหปั๊มกันอยู่ ได้บอลแล้วได้บอลแล้วส่งมาให้กับทีปกรณ์โอ้โหปฏิพันธ์ เดียว เอาละครับได้ยิงหรือเปล่าพี่ละพลแหม่ เข้าไปแล้วเอาจนได้ภูบดีแหมถามเปลี่ยนชื่อนิดเดียวยิงเข้าไปเลยนะ เอามีวูดเหมือนกันแม่ปิงทีปกรณ์ โอ้ฟาวท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตาลเจ็ดต้นนะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่5ก็เดินทางเข้ามาร่วมในพิธีเปิดนะครับวันนี้เจ้าของสถานที่พออนันต์พนุวัฒน์ก็ เดี๋ยวนะครับดูเกมนี้ครับเกมนี้หลุดไปโอ้โห ดับไปหมดเลยทีนี้ ไฟดับครับหมดสิทธิ์ ครับ ไม่รู้ว่าอาจารย์ทองดีจะดีใจหรือเปล่านะครับ จิ้มมาครับปฏิพันธ์แต่ก็ติดณัฐพลแย่ออกไป เปลี่ยนผู้เล่นลงไปครับหมายเลข9ของแม่ฮีครับนฤเบศอินทนนท์ลงไปได้โมงเลยแล้วก็ จะโต้กลับแล้วครับ เศรษฐกรยิง เศรษฐกรวันนี้ครับ เศรษฐกรนี่เป็นผู้เล่นที่ ปัจจุบันก็ไปฝึกซ้อมกับ ทีมผู้ใหญ่แล้วนะครับก็เลยดูคล่องแคล่วนะครับ ยังฉกไปได้อยู่หมายเลข11กลับมาจะโต้กลับหรือเปล่าหมายเลข5ของสิริอัมพรเมื่อวานก็ยิงเป็น1ลูก
พี่บอลพี่บอล พี่บอล ปล่อยไป
เสียงปรบมือต้อนรับ คู่ปิดท้ายรายการของรอบแรกรุ่น 12 ปีนะครับ เป็นการชี้ชะตาว่า ทีมไหนจะได้เข้ารอบ คู่นี้มันแน่นอนครับเพราะว่ามี7คะแนนเท่ากัน ครับสัมผัสไม้สัมผัสมือก่อนลงสนามระหว่างเจ้าถิ่นโรงเรียนบ้านเวียงเหนือ เจ้าของสนามนะครับ พบกับสิริอัมพรผู้มาเยือน
Ready me for ready for get on bad. Boy. Pump up the music, the man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, the man.